สวัสดีครับ เรามาอยู่กับ ID นี้นะครับ ราคานะครับ 43,000 บาทนะครับ ของค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ 43,000 บาทนะครับ ใครที่หา ID ราคาที่แบบจบเลยนะครับ เล่นได้ยาวๆเลยครับ มาดูที่ ID นี้กันเลยนะครับ 43,000 บาทนะครับ เฟซทวิตเตอร์ยกหมดของขวัญไม่ได้ผูกนะครับ ID ที่ผ่านการขายด้วยผมนะครับ รับประกันนะครับ ไม่มีการล็อกซ้อนแน่นอน ID ทำให้ปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะว่าผมคัดคนที่มาฝากนะครับ ตัวละครนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าที่ขายมาผมหยุดไปแป๊บนึง ก็ไม่เคยมีปัญหานะครับ ที่ขายออกไปแล้วอะซื้อกับผมก็จะได้ดีตรงนี้แหละครับ ได้ ID ที่ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ 43,000 บาท ราคานี้ก็โอเคนะครับ ปืนเยอะนะครับ เสื้อชุดอะไรเยอะ อ่ะ มาดูกันเลยครับ 43,000 บาท เราจะได้อะไรบ้าง อ่ะ ชุดนี้มีนะครับ ที่มันสุ่มเมื่อเร็วเนี้ย ชุดอื่นๆตามนี้นะครับ คันที่เกอร์อ่ะ <coughs> ชุดผู้หญิงค่อนข้างมีเยอะนะ ก็ติดต่อมาฝากขายได้นะครับ เนี่ยชุดไดโนเสาร์มีนะ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ กลับมาทำต่อนะ ใครที่เผื่อหา ID แล้วจังหวะผมลงก็จะได้เห็นนะครับ ว่ามี ID ที่ราคาที่เราแบบถูกใจ ID ถูกใจครับ จะได้มาซื้อนะครับ ฝาก UC ด้วยนะครับ มาเติม UC ได้นะ หมวกประมาณนี้นะครับ เอ๊ะตัวนี้มันไม่มีหรอวะหมวก น่าจะไม่มีครับ แต่มีหัวนะ อันนี้หมวกตัวเมื่อกี้มีนะครับ พินอคคิโอนี่เขาก็น่าจะสุ่มนะ แต่ว่าน่าจะได้ไม่ครบเซตป่ะ ชุดมันอยู่ไหนอะ ไปเลย ดูที่แว่นนะครับ 43,000 บาท หมวกเยอะมากเลยครับ ไอดีนี้หมวกเยอะอยู่ครับ ใครที่หาไอดีราคางบ 40,000 นิดๆนะครับ ไอดีนี้เลยครับ เฟซทวิตเตอร์ยกหมด รับประกันความปลอดภัยนะครับ กระเป๋าค่อนข้างมี เยอะพอสมควรนะ ประมาณนี้นะ ก็คือโจ๊กเกอร์มีนะครับ เสื้อก็มีนะ เครื่องบินนะ มาดูที่ร่มนะ ร่มเยอะเหมือนกันนะครับ ใครที่บอกว่าโควิด พิษโควิดอะตอนโควิดนะครับ ซื้อขายดีกันเยอะนะครับ หมดโควิดนี่น้อยลงนะ ถ้ามีโควิดรอบ2ก็อาจจะกลับมา เยอะเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าคนอ่ะ เขาไม่ได้ไปไหนไง เขาก็เล่นเกม เขาก็ซื้อเกม ซื้ออะไรขายกันอยู่ในเนี้ย ราคาก็ขึ้นนะครับ ช่วงโควิดอ่ะ ไม่ใช่ว่าราคาถูกนะ เราก็จะได้ กาเซียเลเวล7นะครับ M4 น้ำแข็ง เลเวล7 The Full เลเวล7 กิ้งก่าเลเวล7เลือดเลเวล7ถ้าเป็นช่วงที่เป็นโควิดอ่ะ ไอ้พวกเลเวล7เนี่ยตีไปเลยกระบอกละ10,000ได้เลยครับ แต่ตอนนี้ก็ยังน่าจะได้นะ เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นครับ ช่วงที่มัน drop ก็คือ season กำลังจะหมดนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย season ใหม่มาเดี๋ยวราคามันก็น่าจะ up ขึ้นครับ เนี่ย4กระบอก เลเวล7 4กระบอก 42,000 นะเราลองไปคำนวณดูนะครับเพราะว่าเติมมันน่าจะเกินอยู่แล้วครับแล้วไหนจะของอื่นๆอีกครับเนี่ย มี อันนี้เลเวล4อีกนะ M16 สกาเลเวล7เนี่ย5กระบอกแล้วครับ สกาอันนี้ก็มีนะที่เติมกับเลเซอร์แล้วได้เนี่ย อันนี้อีกเลเวล2นะ กอซ่าเลเวล5นะ ไอดีนี้ ราคาไม่แพงนะครับ Admin พันบอกไม่แพงอีกแล้ว Admin พันจะขายอาจจะก็น่าจะไม่แพงจริงอ่ะเพราะว่าปืนอัพหลายกระบอกอ่ะ อันนี้เลเวล1ยังได้มีคาเลเวล1อ่ะคาเยอะมากเลยอ่ะลายตามนี้45,000รวมการเปลี่ยนข้อมูลเรียบร้อยนะครับปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะว่า ID ผ่านมือผมเนี่ย เกินหมื่นครับที่ผมเปลี่ยนข้อมูลเนี่ยผมพูดตรงนี้เลย ว่าเกินหมื่น ID แน่นอน ปีกว่าเกือบ2ปีเนี่ยตั้งแต่ที่ผมกางมาเนี่ย เอาง่ายๆแค่ช่วงโควิดอะ วันหนึ่งผมกาง50คู่อะครับ เยอะขนาดไหนไปคำนวณเอา ที่บอกว่าผมช้ามันไม่ช้าอะไรหรอกครับบางทีมันก็ติดขัดคนซื้อคนขายแล้วตอนนั้นผมรับทำเพย์เกมด้วย ยิ่งช้าหนักเข้าไปเลย บางทีไม่ได้ช้าเพราะผมนะ ช้าเพราะคนซื้อคนขายเฟซติดยืนยันตนบ้างอะไรพวกเนี้ย มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ คือถ้าคนไม่ได้มากลางเขาก็จะไม่รู้หรอกครับ มีปากก็พูดไปเรื่อยครับ ถ้าเป็นคนกลางอ่ะมันก็จะรู้อยู่แก่ใจครับว่ามันเป็นยังไงมันก็จะพูดไม่ได้หรอกแต่ถ้ามันยังพูดอีกมันก็คือมันโจมตีผมแล้ว ตามนี้แหละ บ่นอีกนิดนึงสไตล์ผมไง ถ้าไม่ได้บ่นอ่ะไป ผมก็เป็นคนแบบนี้แหละครับ RP ยังไม่ได้เปิดนะแต่เดี๋ยวเขาน่าจะต้องเปิดแหละ ซื้อไปก็น่าจะ ไอ้เปิด RP มันเรื่องเล็กครับกับไอ้ 40,000 กว่า ID 40,000 กว่า ก็จะได้เขามีคู่หูไหมนะไปดูก่อนนะ เลเวล4นะ ใครถูกใจมาซื้อได้นะครับ ID นี้ 43,000 บาท เฟซ ทวิตเตอร์ ยกหมด ไปดูปืนอีกรอบนะ ผมขาดอะไรไหม กระทะนะ ค่อนข้างเยอะนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปนะครับ แต่ว่าผมน่าจะ กดให้ เราดูกัน ครบนะ ฉายาตามนี้ครับผม สายแดงมีแน่นอนอยู่แล้ว ID ระดับ 40,000 เนี่ย ฉายา ก็คือชุดแดงเกิน 20 ชุด ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ กรอบรูปนะครับ เดอะฟูก็มีนะ บอกไปแล้ว โอเค อันเนี้ยครบแหละเดอะฟูอ่ะ เดี๋ยวใส่ชุดเดอะฟูไว้หน่อยดีกว่า อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ปืนอัพ กี่กระบอกนะ 5 กระบอก 6 กระบอกเลยนะ เนี่ย 1 กระบอกปืนอัพเลเวล 7 หมายถึงเลเวล 7 นะ อันนี้เลเวล 4 นะ อันนี้ 7 M4 เนี่ยมี 7 3 กระบอก เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมลงใต้คลิปนะครับ ก็ขอบคุณที่ไว้ใจนะครับ ฝากขาย ID เติม UC ทักมาได้เลยครับ สำหรับ ID นี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม